ทั้งลมทั้งฝนมืดฟ้ามัวดินไปหมดพายุเข้าพายุถล่ม ฝุ่นมืดไปหมด อีกบ่กี่มื้อก็คงสิได้ไปหาเก็บเห็ดแล้วถ้าฝนดีขนาดนี้เห็ดหูหนูคงจะออก พู้นน่ะ จนนั่นพัดอันผ้า อันนี้อันขาด โอ้ย อันนี้หลังบ้าน พู้นน่ะ ฝนตกแซะๆอยู่ พัด กระจุยกระจายหมด ฟังเสียงฝนพี่น้อง สาดเข้ามาแล้ว สภาพตอนนี้ ออกไปไสบ่ได้เลย